พระสมเด็จเผ่าวัดอินทรวิหาร พิมพ์อกร่องหูบายศรีจังหวัดกรุงเทพมหานคร วัดอินทรวิหารบางขุนพรหมกรุงเทพมหานคร นอกจากจะเป็นแหล่งกำเนิดพระพิมพ์สมเด็จของหลวงปู่ภูแล้ว เมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า พลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์ อธิบดีกรมตำรวจสมัยรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงคราม ในฐานะเป็นประธานจัดงานนมัสการประจำปี หลวงพ่อโตวัดอินทรวิหาร ได้มอบหมายให้พลตำรวจตรีเนื่องอาคูบุตร เป็นหัวหน้าดำเนินการสร้างพระพิมพ์สมเด็จ เป็นจำนวนถึง แปดหมื่นสี่พัน องค์ เพื่อจะได้จัดจำหน่าย เป็นทุนสร้างศาลาการประเรียนวัดอินทรวิหารต่อไป พระพิมพ์สมเด็จดังกล่าวมีขนาดพอๆกับพระสมเด็จบางขุนพรหม แต่ส่วนกว้างจะกว้างกว่า เพราะการตัดส่วนก็มักจะมีลูกเล่น ตัดเลยขอบเป็นแบบขอบกระจก คล้ายกับพระสมเด็จเกศชัยโยเป็นส่วนมากด้วย พิมพ์ที่สร้างส่วนใหญ่มักเป็นพิมพ์ใหญ่ ทรงเจดีย์และแบบอกร่องหูยานแต่ฐานไม่แซม พิมพ์ค่อนข้างลึกและหนา สำหรับพิมพ์ใหญ่แบบพิเศษ ที่ค่อนข้างงามมากเหมือนวัดระฆังนั้นทำไว้น้อย กับพิมพ์สามเหลี่ยมก็มีสร้างไว้ไม่มากนักเช่นกัน โดยทั้งหมดเป็นพระเนื้อผงขาวละเอียดแน่นตัวเห็นมวลสารพอสมควร เทียบระหว่างเนื้อพระสมเด็จวัดระฆังหรือบางขุนพรหมแล้ว เนื้อยังแก่น้ำมันอมเหลืองมากไปหน่อย พระพิมพ์สมเด็จเผ่ามวลสารประกอบด้วย ผงวิเศษดั้งเดิมของสมเด็จพระพุทธาจารย์โต จากเศษพระพิมพ์สมเด็จที่ชำรุด ผงตะไบพระกริ่งวัดสุทัศน์ ครั้งหล่อพระกริ่งเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ผงสมเด็จที่มอบให้แก่หลวงปู่ภูวัดอินรักษาไว้ ผงของหลวงพ่อเดิมจังหวัดนครสวรรค์ ผงวิเศษจากสำนักของพระอาจารย์ต่างๆ ที่ได้รับนิมนต์เข้าร่วมบริกรรมปลุกเสก รายนามพระเกจิที่ร่วมพิธีปลุกเสกชนวนมวลสาร ในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า มีหลายรูป อาทิเช่นพระเทพเวทีวัดสามพระยา พระภาวนาวิกรมวัดระฆัง พระศรีสมโพธิวัดสุทัศน์ พระอาจารย์แฉ่งวัดบางพัง พระครูมงคลวิจิตรวัดอนงคารามเป็นต้น รายนามพระเกจิที่ร่วมพิธีพุทธาภิเษก หลังจากพิมพ์ผงมวลสารให้เป็นองค์พระสมเด็จแล้ว ในวันที่ ห้า พฤศจิกายน ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า มีหลายรูป อาทิเช่นหลวงพ่อสดวัดปากน้ำ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว หลวงพ่อช่วงวัดบางแพรกใต้ หลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือ หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก หลวงปู่นาควัดระฆังเป็นต้น ประสบการณ์ในพุทธคุณของพระชุดนี้ เน้นหนักในด้านป้องกันอันตรายสูง ผู้บูชาพระชุดนี้ ต่างประสบพบเจอกันอยู่บ่อยๆ